สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ รายการกฎหมายน่ารู้กับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์พงศ์กานต์ คงศรีนะครับวันนี้ ผมจะนำเสนอในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายที่ใกล้ตัวเรานะครับเป็นกฎหมายอาญานะครับในเรื่องเกี่ยวกับ กฎหมายที่เกี่ยวกับการรับ ของที่ลักมาหรือการ รับของที่ลักทรัพย์ที่เราเรียกว่าความผิดฐานรับของโจรนะครับจะเห็นได้ว่าจะมีปัญหาข้อกฎหมายนะครับใน ทีวีหนังสือพิมพ์อยู่บ่อยๆนะครับว่า นายกนายขอนะครับที่เป็นชื่อในหนังสือพิมพ์หรือว่าในทีวีนั้นนะครับถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดฐานรับของโจรนะครับทีนี้เนี่ยไอ้ข้อกล่าวหาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดายเพราะว่าอย่างที่ผมได้นำเรียนเมื่อสักครู่เนี่ยว่ามันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับก็คือการที่เราไปซื้อของนะครับหรือว่าซื้อสินค้านะครับในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดหรือว่าต่ำกว่าราคาท้องตลาด อย่างมากนะครับก็คือ ราคาถูกมากๆเลยหรือว่าถูกแบบมีนัยสำคัญนะครับก็อาจจะถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดฐานรับของโจรก็ได้นะครับอย่างเช่นรถยนต์เนี่ยราคาท้องตลาดเนี่ยมือสองรถยนต์คันนั้นราคามือสองประมาณ 400,000 บาทโดยทั่วไป ในเว็บไซต์หรืออะไรก็ตามเนี่ยอาจจะ 380,000 390,000 เนี่ยแต่ถ้าราคารถยนต์คันนั้นเนี่ยในปีเดียวกันสภาพเดียวกันเนี่ยราคาอยู่ที่ 100,000 กว่าบาทอันนี้ก็มีข้อน่าสังเกตว่าทำไมราคาจึงถูกมากเพียงนั้นนะครับก็อาจจะเป็นของที่ได้มาซึ่งการกระทำความผิดก็ได้นะครับทีนี้ผมจะ ขออนุญาตอธิบายขยายความในส่วนของความผิดฐานรับของโจรว่าคืออะไรนะครับในทางกฎหมายเนี่ยนะครับความผิดฐานรับของโจรเนี่ยก็ จะมีบทบัญญัติที่ว่า ผู้ใดนะครับ ช่วยเหลือนะครับ ผู้ใดช่วยซ่อนเร้นช่วยจำหน่ายช่วยพาเอาไปเสียซึ่ง การ ซื้อรับจำนำหรือรับไว้โดยประการใดซึ่งทรัพย์อันได้มาจากการกระทำความผิด ถ้าความผิดนั้นนะครับเข้าลักษณะของการลักทรัพย์วิ่งราวทรัพย์กรรโชกทรัพย์รีดเอาทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์ฉ้อโกงยักยอกหรือเจ้าพนักงานทรัพย์ผู้นั้นกระทำความผิดฐานรับของโจรก็คือ ผู้ใดเนี่ยถ้าได้การช่วยซ่อนเร้นหรือว่าช่วยจำหน่ายหรือว่า ช่วยเอาไปซึ่งทรัพย์สินนะครับก็คือนำทรัพย์หรือ มีลักษณะของการเอาทรัพย์นั้นมานะครับจากการที่เป็นทรัพย์ที่เข้าลักษณะของหมวดของว่าด้วยการลักทรัพย์วิ่งราวทรัพย์นะครับกรรโชกทรัพย์เป็นการ ที่กฎหมายเขาเรียกว่าเป็นการประทุษร้ายต่อทรัพย์นะครับ แล้วเราเอามาหรือเหลือไปจำหน่ายเนี่ยก็อาจจะมีความผิดฐานรับของโจรได้นะครับทีนี้เนี่ย เขาก็เรียกว่าการรับของโจรก็คือการ เอาต่อจากคนอื่นเอาของนะครับหรือเอาทรัพย์สินต่อจากคนอื่นเนี่ยเราเรียกว่าการรับของโจรเรียกง่ายๆ ได้ว่าการเอาของนั้นต่อจากคนอื่นนะครับ ไอการเอาของต่อจากคนอื่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการทำผิดนะครับในการที่ ได้มาซึ่ง การกระทำความผิดของทรัพย์สิน9ฐานความผิดนั้นๆที่ได้นำเรียนเมื่อสักครู่ว่าเป็น9ฐานความผิดจากการลักทรัพย์วิ่งราวทรัพย์นะครับกรรโชกทรัพย์รีดเอาทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์ฉ้อโกงยักยอกหรือเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์นะครับถ้าเอาไปซึ่งทรัพย์สินของคนอื่นจาก9ฐานความผิดดังกล่าวเนี่ยถือว่ากระทำความผิดฐาน รับของโจรนั่นเองนะครับแต่ ง่ายๆภาษาชาวบ้านนะครับอย่าง ที่เราเข้าใจกันดีว่าเรา นำทรัพย์สินเนี่ย นะครับเช่นการซื้อขายนะครับเราไปซื้อของที่ราคาถูกกว่าท้องตลาดอย่างมีนัยสำคัญนะครับก็ถือว่าเราทำผิดฐานรับของโจรแล้วเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยท่านผู้ฟังเนี่ยถ้าไปซื้อสินค้าหรือว่าซื้อรถยนต์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์ที่ถูกขโมยมาซื้อมอเตอร์ไซค์เนี่ยราคา 2,000 บาทเนี่ยครับซึ่งปกติท้องตลาดอาจจะขายมือสองสภาพเท่านี้ปีนี้ของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยอาจจะขายราคาขั้นต่ำ 18,000 เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเราซื้อมา 2,000 3,000 เนี่ยอันเนี้ยเราต้องตั้งข้อสังเกตแล้วว่าเราอาจจะเป็นผู้ที่เข้าข่ายกระทำความผิดฐานรับของโจรด้วยก็ได้ นะครับทีนี้เนี่ย ประการสำคัญนะครับ การทำผิดฐานรับของโจรเมื่อสักครู่เนี่ยเราต้องรู้ข้อเท็จจริงว่าทรัพย์ที่ได้มานั้นเนี่ยเป็นทรัพย์ที่ได้มาจากการกระทำความผิด นะครับการจะรู้หรือไม่รู้ข้อเท็จจริงนะครับ บ่งบอกถึงเจตนาว่าเรารับของโจรหรือไม่นะครับถ้าเรารู้ข้อเท็จจริงหรือคาดได้ว่าเราซักถามหรือเราสอบถามว่าทรัพย์สินเนี่ยทำไมถูกจัง นะครับเจ้าของทำไมถึงขายเจ้าของร้อนเงินหรือยังไงหรือ ถ้าทางเต็นท์หรือทางผู้ขายนะครับเช่นรถยนต์เมื่อสักครู่ที่ได้นำเรียนเนี่ย บอกว่า รถยนต์เนี้ยเป็นรถยนต์ที่ได้มาจากการ กู้ยืมเงินนะครับในวงการพนันที่เขาเรียกว่านำรถยนต์มาตึ้งเนี่ยนะครับไม่มีเล่มไม่มีทะเบียนนะ อันเนี้ยก็คาดการณ์ได้ว่าเราอาจจะรู้ข้อเท็จจริงแล้วล่ะว่า เป็นของโจรหรือว่าของที่ขโมยมาถ้าเรารับซื้อเนี่ยเราก็อาจจะถือว่ามีเจตนารับของโจรได้นะครับอาจจะบ่งชี้นะครับทางกฎหมายเขาเรียกว่ากรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาเราอาจจะ ทราบได้ว่าหรือ ถูกนำสืบได้ว่าในชั้นศาลเขาจะมีการนำสืบนะครับนำสืบข้อเท็จจริงต่างๆนำสืบพยานหลักฐานต่างๆนะครับ พยานหรือว่าหลักฐานหรือว่าทางทนายความฝั่งที่กล่าวหาเราว่าเราเนี่ยรับของโจรมาเขาก็จะซักฟอกเราว่า อย่างเงี้ยเนี่ย เราไม่มีการ สนใจในเล่มทะเบียนหรือไม่มีการสนใจในตัวเจ้าของเดิมนะครับอีกทั้งราคายังต่ำกว่าท้องตลาดเป็นอย่างมากเช่นรถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์เมื่อสักครู่ที่ได้นำเรียนนะก็ถือว่า พยานหลักฐานอาจจะมัดตัวเราว่าเรามีเจตนารับของโจรแล้วเช่นกันนะครับ ซึ่งเราอาจจะเล็งเห็นได้ว่าเราจะรู้ข้อเท็จจริงว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยเป็นทรัพย์ที่ได้จากการกระทำความผิดฐานก้าวฐานความผิดในเรื่องของการประทุษร้ายทรัพย์นั่นเองนะครับซึ่งศาลจะพิจารณาจากพฤติการต่างๆนะครับอย่างที่นำเรียนเมื่อสักครู่เนี่ยเช่นราคาทรัพย์สินที่ได้มานะครับซื้อมาราคาต่ำผิดปกตินะครับหรือ มีร่องรอยจากการโจรกรรมเช่นการงัดแงะคอมอเตอร์ไซค์นะครับเบ้ากุญแจแตกอย่างเงี้ยนะครับไม่มีกุญแจนะครับมีการต่อสายตรงมาแล้วก็ขายแบบ ต่อสายตรงเลยต่อสายไฟฟ้านะครับในการสตาร์ทรถนะครับมีการตีเลขทะเบียนปลอมนะครับเราไม่ได้ตรวจสอบเล่มทะเบียนหรือว่าเลขทะเบียนใดๆนะครับ แล้วก็เลขทะเบียนปรากฏว่าเลขทะเบียนนั้นเป็นทะเบียนปลอมก็ถือว่าเรามีเจตนารับของโจรแล้วเช่นกันการนำสืบเช่นนี้ถือว่าเราเนี่ย เข้าข่ายนะครับในการความผิดฐานรับซื้อของโจรนะครับรับของโจรนั่นเอง ราคาถูกกว่าท้องตลาดมากๆอย่างที่ได้นำเรียนเมื่อสักครู่นี้นะครับทั้งๆที่สินค้านั้นควรจะมีราคาแพง นะครับ อาจจะมีลักษณะของการเปลี่ยนแปลงสภาพทรัพย์สินอย่างมีนัยสำคัญ นะครับเช่นอาวุธปืนที่ซื้อมาเนี่ยอาจจะมีการขูดลบเลขทะเบียนเราจะเห็นได้ว่าปืนเนี่ยอาวุธปืนเนี่ยจะเป็นอาวุธที่หรือเป็นทรัพย์สินที่มีทะเบียนนะครับก็จะมีการตีตาทะเบียนไว้ที่อาวุธปืน นะครับซึ่งบ่งบอกได้ว่าใครเป็นเจ้าของนะครับซื้อมาจากที่ใดนะครับการที่มีการขูดลบ ตกแต่งนะครับเลขทะเบียนที่อาวุธปืน ที่ถูกประทับตามาเนี่ยก็ถือว่าอาจจะเป็นของโจรได้เช่นกัน เช่นนี้นะครับผู้ที่รับซื้อหรือรับทรัพย์นั้นมานะครับย่อมรู้ได้ว่านะครับในทางพฤติการนำสืบในศาลเนี่ยเขาก็จะย่อมต้องรู้ได้ว่าทรัพย์สินนั้นน่าจะเป็นของที่ได้มานะครับจากการกระทำความผิดกฎหมาย ซึ่งโทษในการกระทำความผิดฐานรับของโจรนั้นจะต้องรับโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะครับ ตัวอย่างคำพิพากษานะครับตัวอย่างคำพิพากษาฎีกาที่ 2093/2559 2529 นะครับ จำเลยมีอาชีพซ่อมรถจักรยานยนต์นะครับเรื่องนี้มีการซ่อมรถจักรยานยนต์ได้นำรถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายที่ถูกชิงทรัพย์ไปจำนำ โดยไม่ได้นำทะเบียนไปแสดง เมื่อผู้ถูกกล่าวหาก็อ้างแต่เพียงว่าเป็นรถของส ซึ่งมิได้นำตัวสมาสืบดังนั้นเนี่ยถือได้ว่าจำเลยได้ช่วยจำหน่ายรถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายโดยรู้ว่าเป็นทรัพย์สินอันมาจากการกระทำความผิดฐานรับของโจร อันเนี้ยผู้รับจำนำเนี่ยรับจำนำรถโดยที่ไม่ได้ขอเล่มทะเบียน นะครับดังนั้นเนี่ย ร้านที่รับจำนำรถเนี่ยก็ถือว่าทำความผิดฐานรับของโจรเพราะว่าไม่ได้ขอที่จะดูเล่มทะเบียนนั่นเองนะครับตัวอย่างคำพิพากษาฎีกาต่อมาฎีกาที่ 6771/2542 การที่จำเลยอ้างว่านำอาวุธปืนของกลางซึ่งคนร้ายลักนะครับไปไว้ ที่หนึ่งนะครับซึ่ง คนร้ายนี่มีอายุเพียง16ปีนะครับและไม่เคยรู้จักกับจำเลยมาก่อนโดยได้ขอดูหลักฐานใบอนุญาตที่มีหรือใช้อาวุธปืนต่อบิดานะครับได้รับจำนำไว้เพียง 3,500 บาทจริงๆอาวุธปืนราคาหลักหมื่นนะครับ 60,000 70,000 80,000 นะครับอันนี้รับซื้อไว้เพียง 3,500 บาท นะครับทางที่จำเลยนำไปขายต่อยังได้ราคาตั้ง 10,000 บาทนะ 10,000 บาทแสดงว่าจำเลยรับจำนำไว้ในราคาที่ต่ำกว่าปกตินะครับและมีพิรุธในราคานะครับการตั้ง รับซื้ออาวุธปืนดังกล่าวเนี่ยนะครับยังมีร่องรอยการขูดลบตบเติมเลขทะเบียนไม่สามารถอ่านได้ว่าอาวุธปืนนั้นเนี่ยมีเลขทะเบียนใดนะครับทำให้ไม่สามารถทราบว่าอาวุธปืนนั้นถูกเปลี่ยนมือไปในลักษณะใดที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับการขูดลบตบเติมเลขทะเบียนดังกล่าวถือว่าเป็นการทำลายหลักฐาน ศาลในฎีกานี้ศาลพิเคราะห์แล้วจึงถือว่าอาวุธปืนนั้นเป็นการกระทำความผิดฐานรับของโจร ฎีกาที่ 6771 เนี่ยที่พูดไว้เมื่อสักครู่นะครับทับ2542เนี่ยประการแรกเนี่ยมีพฤติการในการรับซื้อในราคา 3,500 บาทซึ่งราคาต่ำกว่าปกตินะครับเป็นข้อพิรุธประการแรก 2 มีการขูดลบตบเติมเลขทะเบียนทำให้ไม่สามารถว่ามีการโอนเปลี่ยนมือ อาวุธปืนนั้นมาอย่างไรนะครับซึ่ง2ประการดังกล่าวเนี้ยถือว่าเข้าข่ายกระทำความผิดฐานรับของโจรในคำพิพากษาฎีกานี้แล้วเช่นกันนะครับ การรับของโจรนะครับไม่ได้มีแต่เพียงความผิดดังที่ได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้ก็คือโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ยังมีเหตุ ที่จะทำให้ผู้รับของโจรนั้น เป็นเหตุที่รับความผิดในฐานรับของโจรที่หนักขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเป็นเหตุที่เหตุฉกรรจ์นะครับที่ทำให้รับโทษฐานรับของโจรที่หนักขึ้นกว่าโทษที่ได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับเช่น นะครับการกระทำความผิดฐานรับของโจรนั้นได้มาเพื่อการค้ากำไร หรือการกระทำต่อทรัพย์อันเป็นการที่ได้มาจากการลักทรัพย์ตามมาตรา335อนุ10หรือการชิงทรัพย์หรือการปล้นทรัพย์ นะครับถ้าเหตุ ที่ได้มาจากการ กระทำความผิดที่เป็นการลักทรัพย์อย่างร้ายแรงอาจจะขออนุญาตพูด ในส่วนที่ทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นก็คือเป็นการลักทรัพย์ ที่เป็นโทษร้ายแรงเช่นการชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์เนี่ยมีการใช้กำลังประทุษร้าย นะครับผู้เสียหายด้วยนะครับแล้วก็ทรัพย์นั้นไปขายต่อ นะครับหรือเป็นการลักทรัพย์นะครับที่เป็นเหตุฉกรรจ์ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นความผิด ในการที่ผู้รับของโจรจะรับโทษหนักขึ้นกว่าที่กล่าวมาสักครู่นี้ เมื่อสักครู่นี้ที่กล่าวว่าการลักทรัพย์ตามมาตรา335อนุ10เนี่ย นะครับคืออะไรคือการลักทรัพย์ที่มีไว้ใช้ประโยชน์สาธารณะยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดใครไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับจะเห็นได้ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีท่อฝาท่อต่างๆเนี่ย นะครับที่เป็นรูปลักษณ์ต่างๆเนี่ยนะครับมากมายนะครับฝาท่อนั้นมันเป็นโลหะใช่ไหมครับโลหะช่วงนี้ราคาขึ้นเลยราคาสูงมาก จะเห็นได้ว่ายกตัวอย่างเช่นฝาท่อ ในกทมเป็นฝาท่อใหญ่ๆเนี่ย นะครับขโมยเนี่ย นะครับขโมยลักฝาท่อไปนะครับแล้วก็ไปขาย ที่ ร้านขายของเก่าร้านขายของเก่าเนี่ย รับซื้อไว้เพียง500บาทข้อที่จริงเป็นอย่างนี้นะ ร้านขายของเก่ารับซื้อไว้เพียง500บาทซึ่งโลหะในขณะนั้นราคาแพงมากอาจจะ หลายพันบาทนะครับ 3-4 พันบาทเนี่ยร้านรับซื้อขายของเก่าเนี่ยก็อาจจะเป็นผู้กระทำความผิดฐานรับของโจรที่จะต้องรับโทษหนักขึ้นเพราะว่าเป็นการลักทรัพย์ของประโยชน์เป็นการลักทรัพย์ของ ที่ใช้หรือมีไว้ใช้เพื่อประโยชน์สาธารณะก็คือท่อประปาฝาท่อประปาเนี่ยมีไว้ใช้เพื่อประโยชน์ของประชาชนดังนั้นเนี่ยผู้รับซื้อของเก่านั้นจึงมีความผิดที่สูงกว่าความผิดทั่วไปในการรับซื้อของโจรนะครับซึ่งโทษก็คือโทษจำคุก6เดือนถึง1ปี และปรับ 100,000 ถึง 200,000 บาทจะเห็นว่าโทษจำคุกสูงขึ้น และโทษปรับก็เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง นะครับ ก็เป็นลักษณะของตัวอย่างนะครับเบื้องต้นที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันในเรื่องการกระทำความผิดฐานรับของโจรนั่นเอง นะครับก็ขออนุญาตลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับสวัสดีครับ